ครับผมตอนนี้ก็ ทำหลังคาเรียบร้อยนะครับ โรงเรือนนี้ก็จะเป็นหลังคาขนาด สิบ คูณสี่นะครับ สี่คูณสิบ เอ่อ เท่ากัน ส่วนโรงเรือนนี้ก็จะเป็นหลังคา สี่คูณหกนะครับ ก็วิธีการทำหลังคานะครับ ของผมนี่ จะขึ้นโครงเหล็กเลยครับ ง่ายๆ แล้วก็ ส่วนข้อต่อเนี่ยฮะ จะเป็นข้อต่อสำเร็จรูป เรียบร้อยมาเลย ก็คือ สั่งมาสามารถต่อเป็นโครงแบบนี้ได้เลย แล้วก็ ตัดเหล็กตามความต้องการเลยฮะว่าจะเอากว้างเอายาวเท่าไหร่ <coughs> ก็คือถ้าสมมติโรงเรือนกว้างกว่านี้นะฮะ เป็นห้าเมตรหกเมตรอย่างเงี้ย จั่วมันก็จะทิ่มขึ้นไปข้างบน แล้วก็เราต้องทำเหล็กขึ้นมารับเพิ่มตรงกลางอีก แต่นี้มันกว้างสี่ก็คือขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็ผมทำให้ช่างทำนี้ออกมาด้วย เป็นสำหรับใส่สแลนนะฮะ ยื่นออกมาหน่อย จะมีเสาค้ำด้วยอันนึง วิธีการขึงพลาสติกนะครับ ให้ตึง ก็คือเราต้องเอา อย่างเงี้ย จะตึง หมด เพราะว่าผม จะต้องเอาพลาสติกนะครับ ไปตากแดดก่อน ก็คือทีแรกอะต้องคุมไว้เลย คุมตากไว้ ทิ้งไว้สักชั่วโมง แล้วค่อยมาทำการล็อกนะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้ตึง แล้วก็ช่วงเย็นนะฮะ อากาศเย็นลง พลาสติกก็จะหดตัวลง ทำให้หลังคาจะตึง ขึ้นนะครับ ส่วนบางทีอ่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นรอยยับหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราใช้เป็นข้อต่อเงี้ยฮะ สามทางเราไม่ได้บากพลาสติกเลย มันก็เลยจะเป็นรอยยับตรงมุม อย่างเงี้ยครับ จะเป็นรอยยับตรงมุมอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามมาได้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลย อาจจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้ สัก สองคูณสามเมตร ก็คือจะง่ายกว่านี้นะฮะ จั่วก็จะไม่แหลมขึ้นไปมากขนาดนี้ แล้วที่สำคัญนะก็คือ เอ่อ พลาสติกนะครับ ควรจะต้องตึง เพราะว่าถ้าไม่ตึงเนี่ย มันจะมี อาการพลาสติก สะบัดนะครับ ทำให้ ทำให้มันขาดเร็วนะครับ เสื่อมสภาพเร็วที่เราซื้อมา โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เอา ความรู้นะครับในการทำหลังคาโรงเรือนมาแลกเปลี่ยนนิดนึงวิธีการขึงพลาสติกอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆสนใจทำเอง หรือของผมโรงเรือนใหญ่นี่ก็จะให้ทางช่างทำให้นะฮะ คือคนเยอะกว่าก็ สามารถแบก โครงเหล็กโครงหลังคาต่างๆนี่ขึ้นได้ เพราะว่าถ้า ผมตัวคนเดียวนี่มันใหญ่ไปถ้าจะทำไม่ไหว ถ้าเพื่อนๆลองเอาไปทำก็ลองลงเล็กๆก็ได้ครับ ก็ใครได้ความรู้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ จะมีคลิปใหม่ๆ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยครับ ก็จะได้ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับของทางฟาร์มเราว่ามีอะไรสร้างเพิ่มขึ้นไหม แล้วทำไมช่างไม่ขนไปไว้ที่อื่นวะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ คือพลาสติกที่ผมใช้เนี่ย จะมีขนาดความหนา สองร้อย ไมครอน ผมลืมบอกไปในคลิป ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านค้าออนไลน์นะครับ